นี่นะครับ ก็นี่คืออุณหภูมิในบ่อที่แท้จริงนะครับ ผมปิด cooling ไว้1วันเต็มๆนะครับ อยากให้ รู้ว่าอุณหภูมิในบ่อตอนนี้ เท่าไหร่นะครับ 29 30 ถ้าร้อนๆก็30นี่มีถึงนะครับ นะ30ในบ่อ 29 นะครับ จะมาให้ดูให้ชมคร่าวๆนะครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ ลงปลาแล้วนะครับ 6 ตัวนะครับ จริงๆแล้วลง7ตัวนะครับ มันมาถึงนะครับ กระโดดออกไปตายไปตัวหนึ่งนะครับ เหลือแค่6ตัว ตรงนั้นก็เป็นซันเก้นะครับ ที่ตายไปนะครับ นี่ไม่อยู่บ้านนะครับ แล้วมันกระโดดออกมา มาเช็คอุณหภูมิวันที่2นะครับ ที่เราทำการเปิดนะครับ ตอนลงมานะครับ วันแรกครับ น้ำในบ่อจะอยู่ที่29 องศา นะครับ วันที่2 28.5 องศานะครับ 28.4 28.5 องศานะครับ วันที่3ก็ ลดมาเหลือเท่านี้แล้วนะครับ น้ำในอุณหภูมิในบ่อนะครับ อันนี้ในถัง cooling นะครับ วันแรกอยู่ที่30ครับ ในถัง cooling แล้วก็ นี้วันที่2อยู่ที่ 28.5 ก็ลดมาวันละ ไม่ถึง1องศานะครับ วันที่2ก็ได้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ ก็นี่เป็นพัดลมนะครับ พัดลมผมเน้นไว้ข้างนอกนะครับนี่ไว้ข้างนอก ก็ต่อท่อลมเข้าไปในถังนี้นะครับ ก็มีพวกสเปรย์ฉีดน้ำนะครับ เห็นไหมถังนะครับนะผมจะเจาะเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับ โดยเจาะแบบนี้ทุกถังเลยทุกถังนะครับ เจาะทุกถัง ในตัวแผ่นนี้ผมก็ให้มันแบบว่าให้น้ำมันกระทบนะครับให้มันกระจายตัวออก นะให้แผ่นตะข่ายล้อมไก่สีดำนะครับ นะแล้วก็ ชั้นนี้นะครับ ก็จะใส่แผ่น cooling pad นะครับ2ชั้นนะครับ cooling pad ก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่2ชั้นนี่ cooling pad วางแบบนี้ครับ ในชั้นที่1นะชั้นที่2นะครับ นะผมใส่2ชั้นนะครับ ก็คือใส่ให้แน่นเลยนะครับ ใส่ให้แน่น cooling pad แล้วก็ข้างล่างก็เป็นน้ำที่จะปล่อยลงมาเฉยๆนะครับ ก็มีแค่นี้ครับ มีไม่เยอะนะครับ ลองรับชมกันดูนะครับ ไม่ยากนะครับ มันไม่มีอะไรซับซ้อนครับ ก็เป็นน้ำปั๊มน้ำ 9,000 ลิตรนะครับ กับบ่อ ใช้ประมาณบ่อ10 ตันถึง15 ตันครับใช้น้ำ 9,000 ลิตรนะครับ แต่ถ้าต่ำกว่านี้ก็ อาจจะใช้คู่กับปั๊มที่เราใช้งานอยู่แล้วก็ได้นะครับ ปั๊ม สำหรับถ้าใช้คนใช้ปั๊ม เป็นหมื่นลิตรนะครับ กับบ่อ5 ตัน แล้วก็ทำน้ำ บายพาสนะครับ ลงไปได้นะครับ กันน้ำมันอั้นนะครับ แต่แนะน้ำผมไม่อั้นเลยนะครับ เย็นๆนะครับ ครับอุณหภูมิด้านนอกนะครับ34-35 องศานะครับ ร้อนมาก นะตอนนี้ก็32นะครับอุณหภูมิด้านนอกถ้าแดดๆนี่35นะครับ